ณิชาแฟนโตโน่เห็นแล้วตกใจมากค่ะเปิดหน้าสดณิชาแฟนโตโน่ค่ะณิชาตอนไม่แต่งหน้านางเอกมากฝีมืออย่างณิชาณัฐณิชาเธอเป็นนางเอกของช่อง3ที่ทำงานในวงการบันเทิงมานานหลายปีค่ะเธอมีผลงานละครเรื่องเพิงพรางเทียนมาให้ทุกคนได้ชมกันล่าสุดเธอก็ออกมาโชว์หน้าสดแบบชัดๆให้ชมกันละค่ะกับเรื่องราวของเธอจะเป็นยังไงนี้มาฟังไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับเรื่องราวของนางเอกสาวณิชาเธอเป็นนางเอกสาวคนดังที่มีผลงานละครมากมายหลายเรื่องละค่ะโดยเธอเข้ามาทำงานในวงการตั้งแต่ปี 2556 เธอมีชื่อเล่นว่าใบเฟิร์นแต่หลังจากเข้าสู่วงการแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นณิชาได้ถ่ายแบบคู่กับพระเอกหนุ่มอย่างนายณภัทรลงปกปฏิทินช่อง3อีกด้วยปัจจุบันเธอก็กำลังคบหากับนักร้องหนุ่มโตโน่เดอะสตาร์ทั้งสองรักกันแบบเปิดตัวแล้วล่ะค่ะสาวณิชาเป็นนักแสดงรุ่นน้องของหนุ่มโตโน่ทั้งสองเคยเป็นคู่จิ้นกันมาก่อนสาวณิชานั้นเข้าสู่วงการโดยการชักชวนของหนุ่มธนินเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่มากด้วยคุณภาพจริงๆล่ะค่ะสำหรับเรื่องราวของเธอคนนี้เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวสวยที่มีหน้าสดขาวใสมากๆเธอนั้นไม่แต่งหน้าก็ดูดีค่ะงานนี้หนุ่มโตโน่ก็หลงรักจนหัวปักหัวปั๊มแน่นอนล่ะค่ะจะเป็นยังไงลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ